ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมครูต้านะครับ วันนี้ผมก็ได้คิวที่จะไปฉีด นะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ ไปกันเลย ผมก็มาถึงโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เข้าคิว เข้าคิว ฉีดวัคซีนกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้มาฉีดวัคซีนที่ร้อยเอ็ดนะครับ รถค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มีของแปลกให้ดูนะครับผม การจอดรถที่แปลกมากๆนะครับ มันมีกระบะคันหนึ่งครับเพื่อนๆ จอด ชิดกำแพงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเฉี่ยวไปแล้วแหละนะ ผู้ชมทางบ้าน อย่าลอกเลียนแบบ คนขับอายุประมาณห้าสิบกว่าๆนะครับผม โอเคครับ กลับบ้านกัน อันนี้ผมฉีดเรียบร้อยนะครับ เข็มที่หนึ่งนะครับ ชิโนฟาร์ม จอง แป๊บเดียวเต็มนะครับ นี่เราเขาเรียกว่า ช้าอดนะครับผม แป๊บเดียวจริงๆนะครับ แค่ ไม่กี่นาทีนะครับ หมดนะครับ คิวปล่อยปุ๊บเต็มปั๊บเลยนะครับผม ก็ ใครที่ยังไม่ฉีดก็นะครับ ก็แนะนำให้ฉีดนะครับ เพื่อเป็นใบเบิกทางครับ เวลาเราไปไหนมาไหนนะครับผม เขาบอกว่าหลังฉีดวัคซีนห้ามออกกำลังกายหนักนะครับ สองวันนะครับ โดยประมาณแล้วก็ ห้ามใช้ แขนนะครับ ยกของหนัก สองถึงสาม วันนะครับ บางคนฉีดแล้วก็จะมีอาการ เอ่อ แขนหนัก อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง การขับเช่นเดิมนะครับ เวลาเข้าที่แคบ มือใหม่ก็อย่าพยายามอย่าอย่าไปใช้พยายามใช้คันเร่งนะครับ มันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเรายังกะไม่ถูกนะครับผม คือเวลาเราไปตามสถานที่ราชการหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ ผมมาวันนี้ก็มาฉีดวัคซีนนะ เวลาเราไปที่ไหนก็ตามที่มีรถเยอะคนเยอะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เราเราขับ ไปเรื่อยๆนะครับ ปกติมันไม่เร่งมันก็ขยับได้อยู่แล้วนะครับรถ นะก็ดูจังหวะเอานะครับ ก็มีจังหวะไหนที่จะเร่ง จังหวะไหนที่จะไม่เร่งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็ขับรถอยู่ที่ในเมืองร้อยเอ็ดครับกำลังขับกลับมหาสารคามนะครับผม ใครที่อยากเรียนขับรถกับครูต้านะครับ สนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านทั่วไทยนะครับ ท่านเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะครับ คลิปดีๆให้ท่านได้รับชมกันนะครับ พูดถึงตอนรถติดนะครับ มือใหม่ก็ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เอ็น ว่างนะครับ เพื่อเป็นการเข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ เบรกมือก็ถ้าไม่จำเป็นนะครับนี่นะครับ ก็จะไม่ต้องดึงก็ได้นะครับ เท้าก็จะเหยียบเบรกไว้อยู่ประมาณนี้นะครับ เหยียบเบรกไว้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปกดแรงมากนะครับ ผม บางคนกลัวจะเบรกไม่อยู่ก็เหยียบซะจนปวดเท้าเลยทีเดียวนะครับ เตรียมตัวนะครับ รุ่นไหนที่ออกตัวด้วย ดีธรรมดานะครับ ก็เข้าเกียร์ นะครับ ดีนะครับ รุ่นไหนที่ออกตัวด้วย ดี สี่ นะครับ ก็ออก ด้วย ดี สี่ พี่แกรีบไปไหนไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ออกตัวด้วย ดี สี่ แล้วก็ อ่า ดีไป ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ออโต้นะ บางรุ่นก็เป็น ดี สาม นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะ ก็ไปพิจารณาดูรถตัวเองนะครับ จะออกทางไหนดีว่าเราเข้าเมืองร้อยเอ็ดมาแล้ว เอาเป็นว่าไปตามนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้ขับเข้าเมืองนานแล้วนะครับเมืองร้อยเอ็ด วันนี้ก็มีโอกาสมาฉีดวัคซีนก็เลยเข้าเข้ามาฉีดนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มดี ครับโควิดเริ่มดีขึ้นแต่ น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำมาถึงสารคามบางพื้นที่แล้วนะครับ ร้อยเอ็ดก็เห็นข่าวว่าต้องระวังนะครับแถวอำเภอที่ติดกับน้ำชีนะครับ เวลารถติดไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกไหนเราก็สังเกตให้ดีนะครับบางแยกก็ สามสิบวินาทีนะครับ บางแยกก็หกสิบวินาทีนะครับบางแยกก็ร้อยวินาทีขึ้นไปนะครับก็ สังเกตเอานะครับ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเรากลับสารคามกันดีกว่า เลี้ยวซ้ายเมื่อปลอดภัยนะครับแสดงว่าเลี้ยวซ้ายผ่านนะครับ คำว่าผ่านตลอดเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันปลอดภัยหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่า ไม่ดูนะครับมือใหม่ก็อย่างที่ผมบอกไม่ต้องไปรีบอะไรมากมายนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะ ขับเรื่อยๆนะครับ นี่ ไฟแดงโล่งมากเลยครับเยี่ยมมากเลย
Stop!
ตามช่อง YouTube ของครูต้าด้วยนะคะ ครูน่ารักสอนดีใจดีค่ะ
หายเก่งหรือยังดี
ก็มีเกร็งบ้างอยู่ แต่ก็ได้อยู่ หลายกว่าเมื่อวานอยู่ เดี๋ยวกลับไปก็รู้ว่ามีนี่เนาะ
เออ